ต่อไปครับมาดูมวยชายกันบ้างครับสู้กันในรูปแบบมวย Hardcore มวยพันธุ์ดุ
Put your hands together for Kerim Morkok from Turkey.
พิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมครับนักมวยจากตุรกีเคริมมอร์คอก วัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ในทีมงานสิงห์ป่าตองอีกคนหนึ่งครับ
และนักชกจากมุมแดงครับ ขอเสียงปรบมือให้ไกรสิทธิ์ไทยแคมป์ภูเก็ต
นักสู้จากจังหวัดพิษณุโลกครับไกรสิทธิ์ไทยแคมป์ภูเก็ตนะครับ วัย ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
Both of our fighters weighed in at fifty-eight kilograms. Ladies and gentlemen, once again from the blue corner, standing here, twenty-one years of age, one hundred seventy centimeters tall, with a record of twenty-nine fights,
ดู ชมหน้าค่าตากัน ชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ
twenty-four wins, representing Turkey. Please give it up for Merim Morkok.
เคริมมอร์คอกครับแม่ดูท่าครับ
และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จากพิษณุโลกประเทศไทยครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเช่นกันครับ ชกมาแล้ว สามสิบสอง ไฟต์ชนะ ยี่สิบเอ็ด ขอเสียงปรบมือให้ไกรสิทธิ์ไทยแคมป์ภูเก็ต from Thailand
อ่ะดูสัดส่วนเทียบสัดส่วนแม่ลงตัวเท่ากันเด้แล้วครับอายุน้ำหนักส่วนสูงครับ สถิติก็ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ดูแล้วมีสิทธิ์ร่วงมีสิทธิ์หลับมีสิทธิ์หล่นครับชัยยะจากสะพานหินมวยไทยครับกรรมการ แม่ดูห้าวห้าวซาซาดีเหลือเกินครับเคริม จากตุรกีเดินเปิดเกมเลยนะครับ อ่าครับไกรสิทธิ์ ต้องแน่นๆครับหลวมไม่ได้ครับดูทรงแล้วหลวมไม่ได้อ่าครับ ได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้แม่แคริมก็ซ่าดีเหลือเกินครับ ปลุกระดมตัวเองครับเรื่องสงครามจิตวิทยาก็มีส่วนครับบนเวที ดูครับเจอกับเจ้าบ้านไม่มีกลัวครับแคริมเปิดเลยเปิดเลย ได้เรื่องแล้วครับแบบนี้ครับ ได้เรื่องแล้วครับเด็ดมวยเดือด จะหลับลงหรือเปล่าครับห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนเสร็จเสียเอ้ามีเลือดอะไรที่ใบหน้ามีอะไรที่ใบหน้าครับ
แม่สีแดงๆมาแล้วครับน้ำกระเจี๊ยบครับบนใบหน้าของเคริมมอร์คอกครับ
โอ้โห นี่แหละครับ อุณหภูมิองศาเดือด โอ้แพทย์สนามที่นี่นี่ทำงานหนักครับ เช็ดเช็ดซับซับอ่าดูบาดแผลไม่เยอะไปต่อไปต่อเคริม
ไกรสิทธิ์ครับต้องขยี้บาดแผลเลยครับ โอ้ใส่กันไปใส่กันมาบวกกันไปบวกกันมาครับเป็นเคริมมอร์คอกครับที่แตกครับอ้าวโดนหมัดเหมือนกันครับระวังครับไกรสิทธิ์ตอนนี้เดินจ้วงแล้วครับเคริม
อ่าครับ ของมันไม่แน่ไม่นอนครับเรื่องแบบนี้ ยังไม่สิ้นเสียงระฆังนี่อะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับ กำปั้นไม่มีรู ศอกคมคมหน้าแข้งหนักหนัก อ้าวจัดไปครับ จัดไป
ออกมาผ่อนกันนิดนึงครับเอาหมัดขวาครับไกรสิทธิ์ครับโอ้บวกกันอีกแล้วครับแม่พักกันแป๊บเดียวจ้วงกันอีกแล้วเดินเข้าใส่แล้วครับไกรสิทธิ์ครับจ้วงเข้าไปเคริมก็มีหมัดสวนครับ
โอ้โหสะใจพระเดชพระคุณเจ้าครับ มีช็อตเสียวๆหลายช็อตแล้วนะครับ มาครบองค์ประชุมแล้ว เลือดบรรยากาศความสนุกความมันเข่าเข่าครับ
เอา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 
ว่ายังไงครับอย่างกันฟันหลุดปาก อย่างที่เรียนไว้ครับจะเบรกขอเวลานอกตัวเองไม่ได้นะครับ โอ้โหเลือดแกแดงฉาดดีเจอเกินครับ
โอ้โห โอ้โห อ่ะจากมุมนู้นครับมามุมนี้อีกทีนึงครับ
โอ้โหเดี๋ยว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 ให้แพทย์สนามดูก่อนครับ โอ้โหดูครับเลือด ผ้าก๊อซสามม้วนจะพอหรือเปล่าซับซับซับเช็ดเช็ดเช็ดอ้าว พี่หมอบอกไปได้ไปได้ ยังสบายสบายครับ
อ่ะสองไฟเขียวนะครับสองผ่านเลยครับไปกันต่อจบยังไงยังไม่รู้ครับตอนนี้จ้วงกันแหลกกันแล้วครับ
อ่าครับ อย่าประมาทกันแล้วกันครับ หลวงพ่อคูณสอนไว้ใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนเอามา นักมวยก็เช่นเดียวกันครับอย่าเพลินครับ อย่าเพลินนะครับอ้าวครับต่างคนต่างโดน หัวใจยังดีอยู่ครับแคริม
โอ้ต่อยจนเหนื่อยเลยครับตอนนี้ไกรสิทธิ์เอาหมัดขวามาเลยครับจิ้มลำตัวครับเน้นที่หมัดขวาเลยครับไกรสิทธิ์ แต่เคริมตอนนี้ครับต้องถอยครับ หมดหรือเปล่าครับหมดหรือเปล่า เอาโอ้โหเอาเอาดูดูดู
อ้าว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 แม่ ดูครับหาเรื่องครับ ต้องเบรกอีกทีนึงครับ แกไปเปิดห้น้าท้าดวลให้แลกอย่างนี้แผลมันจะขยายกว้างหรือเปล่าเรียบร้อยเลยครับแม
โอ เรียบร้อยครับสมใจเลยครับ
่ โอ้กำลังมันครับไปยืนเบ่งกล้าม เชิดหน้าชูคอให้เขาต่อยครับ เลือดมันก็เยอะบาดแผลมันก็ขยายเลยครับเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหผมว่าถ้ายืดเยื้อมากไปกว่านี้ยังไม่รู้อะไรเลยนะครับ นี่ชมหน้าของไกรสิทธิ์ครับ ไทยแคมป์ภูเก็ตครับ
โอ้คนนี้ก็เลือดโชคแล้วครับ ไปยืนให้เขาต่อยครับไปดูภาพช้ากันเลย
แน่นอนครับพอมีจุดตำหนิก็ต้องเปิดต้องขยายพื้นที่ครับ โอ้โหนี่ครับเปิดเข้าไปบาดแผลจิ้มตัวลำตัวสลับครับ ดูช็อตนี้ครับโดนครับโดนแล้วแม่ประมาณว่าข้าเก๋าข้าเจ๋งครับ ก็มาสิครับ ไกรสิทธิ์ก็จัดให้เลยครับ ครบเครื่องครับจากพิษณุโลก โอ้ดูแผลนี่สามสี่ครั้งพี่หมอบอกพอดีกว่าครับ มันฉกาจมันกว้างขึ้นเลยครับ
We have our winner here by way of T K O in round number one from the red corner,
ไกรสิทธิ์ไทยแคมป์ภูเก็ตครับ
Thailand.
ต่อยเอาเคริมมอคอกหน้าแตกเละเทะครับและเอาชนะไปได้ในยกแรก